วันนี้เราจะข้ามจุดนี้ไปลาวกันนะครับ จุดผ่อนปรนบ้านเหมืองแพร่ เปิดทุกวันพระ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น นี่นำบัตรประชาชนมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ได้แล้วครับ ใบกลับประเทศ <laughs> หลบเข้าประเทศมานาน <laughs> ไกด์ ไกด์ <laughs> ตามไกด์นะ ตามไกด์
ตามไกด์เลย
ว่ามีคนเดียวที่พูดภาษานั้นได้
คนลาว
เจรจาได้ใช่ไหมคะ
ดีจัง มีไกด์พูดต่างประเทศได้
วันนี้เราไปเจอหน้าแล้ว
ดีใจนะเด้อ
อ่ะ หลบ หลบ หลบของหนักหน่อย
ครับ รอบเดียวแค่นะครับ
เออ ขับรถไปแหง
ไปไหมอ่ะ ไปก็ไป
กลับแล้วครับ กลับประเทศ
ลากอดไทยแลนด์
ไปครับ ข้ามกัน ไหน
เอาขี่หลังคนละ 20 แล้ว
อาบน้ำแพ้ดีคนนี้นะ
โอ้โห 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 ข้ามมาแล้ว
ลงได้แล้ว
ข้ามมาแล้วครับ เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันครับตอนเช้า อันนี้สั่งยังไงนะ
อ๋อ20 บาทเอง ฝั่งนี้ทำไมเก็บแพง
ไม่รู้
เอาอะไรก็เศรษฐกิจไม่ดี
เอาชามหนึ่งแหยมเขา
เอ้านี่ฝั่งนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ถูกชาม20เลยเนี่ย ชามสามอ้าว เมื่อกี้ทำกินนั่น40 บาท
เอาชามหนึ่งครับ
เอาเส้นอะไรคะ
เส้นเล็กครับ
ธรรมดาเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ไม่อิ่มเลย
ลูกชิ้นสี่อัน ตัวนี้น่ากิน
ไม่ใช่มันต้องไปไข่ก๋วยเตี๋ยว
ไปนะมะไปเที่ยวเมืองไทยไหม
ไปเที่ยวเมืองไทยไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
อ้าวยังไม่กินอีกเหรอ
เดินไปนู่นครับ
อ๋อ
สวยไหมคะข้างใน
ก็สวยครับ
ดีนะแวะกินร้านนี้
เออ
ไม่น่าเลย
เอากินแล้วเนี่ย
ร้านนู้นแล้ว
เอาเนี่ย
ยายลูกยายยายยาย
เอามีด้วยเนี่ย
อยู่ไป
เตี๋ยวไก่ครับ เตี๋ยวไก่
สปป.ลาว
ดีกว่าใช่ไหมคะ
บางทีค่าแรงที
โดยเท้าสีนุ
หน่อยเดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ
บุคุ้มไปเห็นงานมืดมืดมือก็ได้แค่250เอง
เออ
ไหนจาตี้อะจาตี้ใช่ไหม ตี้มา
เตี๋ยวไก่
มาเที่ยวงานที่ตะก้นก็สิ
ครับ
ผู้บ่านนี่ฟังเขาก็ไปไล่ก็
เอาสมมติมีแฟนฝั่งไปมีแฟนฝั่งไทยจะไปแต่งงานกันยังไงเนี่ยแต่งงานในคลองอ่ะ
ลืมเอกสารไว้เกือบไม่ได้กลับบ้านกันแล้วนะเนี่ย โอเค
ไกด์ลืมเอกสารนะ ไม่ไหวเลย เกือบไม่ได้กลับบ้าน
เอา อยู่ฝั่งนี้กันเลยแหละ
อันนี้หมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านโพสี วัดโพสี
อยู่จังหวัดอะไร
อันนี้มันจังหวัดอะไรวะ
อะไรไซนะ
ไซบุรี
ไซบุรี
ใช่ไหมไซยบุรี
เออประมาณนั้น
สปป.ลาว
สปป.ลาว
สาวอันนี้ ไชยบุรี ตอนนี้เราเดินทางถึงจังหวัดชัยบุรีฝั่งลาวนะฮะ ก็ตัวนี้เป็น วัดโพสีนะฮะ ของ เขตชัยบุรี
พวงมาลัยสวยจังเลยครับ
โอ้ย เขาคล้องมาสาวๆคล้องมา
นะครับป้ายสปป.ลาว ยินดีต้อนรับทุกท่าน ต้นอะไร วัดนะครับ วัดนะครับ แต่ไม่รู้วัดอะไร วันนี้วันพระพอดีนะครับ ประตูปิดนะครับ ประตูโบสถ์ ชาได้นะครับ อ๋อ นี่ครับ